สวัสดีครับเพื่อนๆสกูต้าโรบินฮูดทุกคนนะครับ พบกับผมในช่อง แม็กกี้ Channel นะครับ ได้ยินไหมฮะวันนี้นะครับผมจะมา ให้ดูนะครับวิธีกดงาน โรบินฮูดกันนะครับเป็นแอปทองนะ ว่า มันกดยังไงนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็คือ มันจะขึ้นเป็นหมุดๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหมุดอย่างเงี้ยมันก็คือแบบว่า ยังไงอะ เหมือนว่ากำลังหางานอยู่ถ้ามีงานเด้งขึ้นมามันจะขึ้นคำว่ารับงานตรงแถวๆนอนหนูเนี่ยฮะ รับงานแล้วก็ต้องใส่ ตัวเลขยืนยันนะครับ เพื่อรับงานนี้นะครับถ้า มันอยู่ที่นิ้วเราด้วยว่า เราจะกด ตัวเลขเร็วไหมนะครับบางทีคนอื่นอาจจะกดไปแล้วเราก็ ไม่ได้นะครับ นะตอนนี้เราก็รองานมานะตอนนี้ยังไม่มีงานเลยนะฮะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโรบินฮูด เป็นแอปทองนะเขาเรียกกันว่าแอปทองนะเมื่อก่อนมันจะ กดในแอปสกูต้านะครับ มันเพิ่งแยกออก เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมอ่านในเพจไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า เพิ่งแยกจากสกูต้าหรือว่า ไม่ใช่แยกเขาเรียกอะไรเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่17ที่ผ่านมา หรือเปล่า นะฮะ เนี่ยคืองานเหมือนว่าเดี๋ยวถ้างานมามันก็จะเด้ง ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรารองานอยู่อย่างเดียว นะ ตอนนี้ก็ ใครที่อยากสมัครครับก็ลองเข้าไปติดตามในเพจนะฮะโรบินฮูด ครับโรบินฮูด RAIDER นะครับ มันจะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการรับสมัครอยู่นะฮะแล้วก็ จะมีลิงก์อบรมลิงก์ทำข้อสอบนะครับแล้วก็จะให้ แอดไลน์ไป เพื่อ ส่ง ผลการสอบนะครับว่าเราได้สอบ คะแนนเต็มนะครับ
อันนี้น่ารักเป็นผ้า
นะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่มีงานเลยตอนนี้ ลองใหม่ที อันนี้หยุดแล้วกันนะสวัสดีพร้อมรับงานอีกที ระบบรวนหรือเปล่า นะครับ แล้วใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ คือตอนนี้คือรอดูงานนะครับ รอดูงานเด้งอยู่นะครับว่า ผมจะลองกดให้ดู ก็คือจะเปิดหน้านี้ถ้าเครื่องรูทอ่ะ ผมว่าผมไม่แนะนำเครื่องรูทนะ เครื่องไม่รูทก็พอกดได้นะ ถ้าโทรศัพท์สเปคแรงๆนะ ถ้าเครื่องรูทมันจะทำให้เครื่องเราร้อนนะครับ นะ ผมเคยเอาเครื่องรูทมากดทำให้เครื่องร้อนมากนะครับ อันนี้งานไม่มีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะมีงานมา เนี่ยพอกดมันจะให้ใส่รหัสอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ต้องใส่79ใส่78งานก็ไม่ได้นะฮะ เนี่ยมีงานมา อันนี้คือผมไม่พร้อมที่จะวิ่งนะฮะ มีงานมาแล้วนะครับเนี่ยก็กดรับงานอย่างเงี้ย มันจะขึ้นรหัสให้ใส่ก็ใส่ให้ทันมันก็จะได้งานมานะครับ นะ ก็ถือว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับ งานโรบินฮูดนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือสมัครง่ายนะ ข้อสอบก็ง่าย ตอนสอบแล้วให้สอบแก้ตัว โอ้โห ไม่รู้กี่ครั้งนะ ผมสอบประมาณ5ครั้งถึงจะผ่านนะ ก็สอบในวันนี้ก็ได้ก็สอบข้อสอบออนไลน์ เพราะว่าผมมีแอปสกูต้าอยู่แล้วนะครับ ผมเลยแบบ เหมือนว่าได้สิทธิ์จอง อะไรไม่รู้ประมาณได้สิทธิ์จองอบรมก่อนหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ อ๋อไม่ใช่ ก็คือแบบเหมือนตอนนั้นคือ ตอนเขาส่งเหมือนแบบผมเข้าไปดูในหน้าเพจ เขามีให้โหลดแอปทองมาแอปโรบินฮูดสีทองมาพอดีแล้วก็ผมก็เลยแบบ จองได้ นะครับวันนั้น นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากมา แชร์นะครับ ความรู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่ารู้อะไรเยอะนะครับ ก็คือผมเพิ่งหัดวิ่งในแอปนี้เหมือนกันนะครับ นะ ก็สำหรับเพื่อนเพื่อนที่กำลังหัดวิ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่างานมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่กำลังจะมาวิ่งหรือกำลังจะสมัครใหม่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในการรับงานโรบินฮูดนะครับ แล้วก็ ผมก็ขอตัวก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ แล้วก็ใครที่ เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ